ครับผมครับผมสวัสดีครับผม อันนี้ได้ถือหมอนนะครับผมเมื่อกี้ถือหมอนว่าจะทำอะไรนะ
อาจจะได้สามีใหม่
จะได้สามีใหม่
ไปเอามาจากไหน
ได้ถือหมอนนะครับได้ถือหมอนอันนั้นเขาถือหมอนแห่นาค อันนี้ถือหมอนกฐิน มันเป็นแค่มุกใช่ไหม ขอโทษนะครับเด้อ
อ่ากรุณาอย่าบินสูงนะครับขี้เกียจไปตาม อบตมาถอยลม
หนักไหมครับ
อะไรนะครับ
หนักไหมครับ
ผมไม่หนักครับบุญถ้าบุญใหญ่ขนาดนี้
วิ่งไหวไหมวิ่งไหวไหม
เท่าไหร่ก็ไหวครับ
วิ่งไหวไหม
<laughs>
ลูกไผ่
อย่าบอก
โอ้ลูกไผ่คืองาม
เมีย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 พี่นาที
รู้จัก
เจ้าคือบอโฮ
เสียงคือไม่นำเจ้าโหตรงไหน ใช่ไหม
เออ
เอาคือให้ฉันเพี้ยวคนเดียว
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันติเบียดต้นเงินครับจะเบียดมันอะไร เออมันติเบียดต้นเงินต้นเงินติเฮีย เจ้าจะเขย่าไหน ข่อยต้องเร่งข่อยต้องเร่งข่อยก็ต้องเร่งอยู่
ข้างหน้านะข้างหน้าเป็นไม้กวาด
ดาไม่กวาดระวังข้างหลังด้วยนะยายนะ
นั่นใช่
บัตรสิถึงรางวัลไงได้ป๊อก ผู้ใดผู้ใดโยนอย่างมา ระวังหัวข่อยเด้อ
เจ้าได้สัก
ฮะ ผมเหรอ ของผมพันไหนหวานของผมผมจะจับใส่กระเป๋า เบิ่งดูแม่เอาหวานเลยแม่หวาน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 ดึกไปข้างหลังเร็ว แม่เร็ว ดึกไปข้างหลังดึกไปข้างหลัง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 
โทษนะคะขอลั่นอยู่กลาง ยังนอนมาอีก
ยังยังกระโดดหาเจ้าของอยู่
ขอลั่นอยู่กลาง
อ่าแม่แม่แม่มันระวังระวังระวังแม่แม่อย่าอย่าไกลต้นเงินแม่ แม่เห็นไหมเอามาใส่นี่ใส่นี่ไว้ใส่นี่ไว้
ย้ายไปอยู่ข้างหน้า
หลุดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่
กวาดนะครับจาก พ่อเฒ่าแม่เฒ่านะครับที่ กวาดเปิดทางไม่ให้มีอุปสรรคตรงนี้ไม่ไม่ให้ไม่ให้ตั้งนะครับอย่าเข้ามาตรงนี้ พื้นที่มาทางนี้ได้นะพี่
<laughs> ระวังต้นเงินเราต้องระวัง
แทนที่จะมาวางอยู่ข้างจะมาวางอยู่ข้างหลัง
อ๋อมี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 คนอยู่ข้างหลังอยู่ มีคนอยู่ข้างหลังอยู่ ระวังต้นเงิน
เอาว่านไว้ข้างหน้าได้ไหม
ฮะ วานไปดิ
ไม่ได้ว่านตรงนี้
ฮึบ
นะครับนี่ฮะเป็นภาพประวัติศาสตร์การแห่ ขบวนแห่
แม่หวานออกข้างแม่หวานออกข้างหวานออกข้าง
วัดป่าหนองแข้
เอาวัดเอาไปบ้านใครจะกลับไปบ้านข้างหลังไปได้ไหม บ้านหลังบ้านหลัง ว่าตรงเงินแล้วก็ไปดิ ก็ถึงหัวเขาจะบอกเนี่ย เป็นยังมันจังได้บุญ
หวานออกข้างเพราะว่าข้างหลังเดี๋ยวเขาก้มเหยียบกัน เออ
เขาจังบ่ไปข้างหน้า
เดี๋ยวเอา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 ไว้รอบศาลาด้วยนะ
โอ้ใช่ แป๊บนึงหมดแล้ว
เอาไปรอบศาลาด้วย
ในบางครั้งหลายๆคนที่ไม่ได้ไปอยู่ที่หน้า ไฟก็ไปขอเป็นผู้ปิดทองหลังพระก็ได้นะครับ
ใครเอ่ยคนคงเห็น
ไปขอเป็นผู้ปิดทองหลังพระนะครับ
ปิดหน้าปิดตาขนาดไหนเขาก็เห็นเจ้าคือเก่า
เปิดทางด้วยนะครับจอดตรงนี้ก็เปิดทางครับเข้ารูนี้ครับเข้ารูนี้ครับ กู้ภัยบอกเข้าช่องนี้ครับเดินมาทางนี้ครับมาทางนี้ครับ เปิดทางเลยนะครับเปิดทางนะครับ เปิดทางให้ดีนะครับคนที่ว่าเปิด
แม่ฟอนไหม
ออกมาเข้าไปเลย
แม่ฟอนไหม
นี่ตรงนี้
ต้นกฐินกับธงกฐินให้ระวังสายไฟบนหัวด้วยนะครับ
อ่าแม่ฟ้อนนี่นี่ต้องฟ้อนต้องฟ้อน
ให้กดต่ำลงมาด้วยนะครับ
ลุงพลค่ะอย่าคน
โอ้เป็นภาพที่ หาชมไม่ได้นะครับภาพความสามัคคีนะครับ อ่า ระวังนะครับระวังธงด้วยนะครับต้องเอาธงลงต่ำด้วยไม้ลงต่ำด้วยนะครับ นะฮะ โอ้ได้บุญทุกคนนะฮะเนี่ยได้บุญกันทุกคน สาธุสาธุนะครับ อ่า เอาฟ้อนได้ฟ้อนนะครับรำได้รำนะฮะ อ่าไปเลยนะครับไปเลยนะครับเข้าไปเลยนะครับ แหมตรงนี้อาจจะเป็นคลองทอดไปหน่อยนึง อ่าค่อยๆเดินนะครับให้ระวังสายไฟบน ไม้ไม้ไผ่นี้ระวังด้วยนะครับอ่า ไม้ไผ่ระวังด้วยนะครับอ่าโอเค อ่ามีคนโดนแล้วหนึ่งอันนะครับระวังนะครับอ่า ครับอ้าวโบอีกแล้ว ขอขอกำหนึ่งขอกำหนึ่ง เอารับเด้อ
หนักนะเราอะหนักนะ
เออ
เริ่มเริ่มเบาแล้ว
เอาเลยอ่า ระวังสายไฟด้วยนะครับระวังสายไฟด้วยนะครับ
ยังก้มเอาอีก
อยากได้อยู่นะ
ระวังไฟดูด นะฮะ
อ่าระวังสายไฟด้วยนะครับสายไฟข้างบนนะครับ
ไปเลยนะครับไปเลยนะครับ
สายไฟสายไฟ
ไปเลยนะครับไปเลยนะครับ
โอ้ยขาคือพันกันจังสันวะนะ
ดีๆนะครับตั้งใจดีๆนะครับ ตั้งใจดีๆเรามาแล้วเราตั้งใจดีๆนะครับ
ยายยายระวังสายไฟยายอย่างเด้ง
เกียรตินะครับจากท่านสสนิยมด้วย นะครับสสนิยมเวชกามานะครับได้เทคที่หนึ่ง นะครับรอบที่หนึ่งกำลังจะถึงรอบที่หนึ่งนะครับ ใครอยากจะร่วมบุญกฐินต่อบุญกฐินนะครับน้ำเต็มครับใครก็ได้ช่วยปิดทีครับ น้ำเต็มครับ เห็นไหมครับน้ำไหลครับลมและแดดน้ำมีล้นนะครับ น้ำล้น น้ำล้นครับน้ำล้นครับอ่า
<laughs> เดี๋ยวถึงรางวัลไงบอก
อ่านะครับ ขอบคุณที่
อันนี้ก็
ที่ อยู่ต่างประเทศที่โอนเงินเข้ามาสามหมื่นบาทนะครับแล้วร่วมบุญกฐินสามหมื่นบาท ภูมิเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาที่วัดป่าหนองแข้ นะครับนะแล้วก็ บารมีองค์ปู่ พญานาคนะครับอ่า นะครับทุกพระองค์นะครับ ให้ดลบันดาล ให้ทุกท่านสาธุชนทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานกฐินในวันนี้
ถอดถอดเลยครับ
นะครับประสบความสุขความเจริญนะครับประสบความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง นะมีลูกก็ให้ว่าว่านอนสอนง่ายนะครับนะ มีสามีก็ให้ว่านอนสอนง่าย นะ นะครับนะ นะฮะเหล่าเทพบุตรเทพธิดานะครับนี่คือเหล่าเทพบุตรเทพธิดา ซึ่งจำแรงกายลงมานะครับจำแรงกายลงมา